อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่สามสิบเจ็ด ด้วยการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคุลาซะตุตตัฟรีดฟีชัรฮิกิตาบิตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสรุปในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนังสือตำราเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือตำราการอธิบายของท่านเชควะลีดบินฮุมูดอันอับรีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ยังเข้าสู่ในหนังสือตำราของท่านเชควะลีดและได้นำเสนอประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากที่จะเท้าความในคราวก่อนเราก็ได้นำเสนอบทเรียนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการพูดถึง การให้เอกภาพในด้านต่างๆหรือหลักภาษาต่างๆหรือหลักวิชาการ โดยการนำคำพูดของบรรดานักวิชาการ ที่สันทัดตั้งแต่อดีตพูดถึง ความเข้าใจของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในคราวก่อนก็เช่นเดียวกันพี่น้องเราก็ได้นำเสนอในบทที่ห้า การขยายความ การอธิบาย คำปฏิญาณตนการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการหยิบยกหลักฐาน ที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนังสือตำราเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือตำราของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้เรียบเรียงหลักฐานต่างๆที่ ลงตัวมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนที่เรานั้นได้นำเสนอในคราวก่อนอยากที่จะ นำคำพูดหนึ่ง ที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาหนังสือกิตาบุตเตาฮีด นั่นก็คือคำพูดของท่านอัลลามะห์ตะกียุดดีนอันฮิลาลีอันมักริบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้พูดถึง ความสำคัญของการศึกษาในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านได้กล่าวว่ากิตาบุตเตาฮีดลายักฟีอันตะกรออะฮูมัรเราะตันวาฮิดะฮ์ บัลยันบะกีอันตะกรออะฮูดาอิมันกุลลามาคอตัมตะฮูบะดะตะฮูมินญะดีดกะมาอัฟอะลุอะนะลิอันนันนาสดาอิมันฟีฮาญะตินอิลัยฮิลิยัสตัยกินัลมุวะฮิดุวะยัซดาดะรุซูคันวะลิยัรญิอัลมุชริกุอันชิรกิฮิท่านตะกียุดดีนอันฮิลาลีท่านได้พูดถึงในหนังสือกิตาบุตเตาฮีด ท่านได้กล่าวว่าหนังสือกิตาบุตเตาฮีดมันไม่เพียงพอที่ท่านนั้นอ่านอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ สมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องอ่านมันอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ท่านนั้นได้อ่านจนจบ ให้เริ่มใหม่ เหมือนที่ฉันนั้นได้กระทำอยู่ณตอนนี้